ลายจอมยุทธชนกับข้าวอามหนึ่งเก้าหนึ่งลายอามจอมยุทธชนกับข้าวอามหนึ่งเก้าหนึ่ง
ฝากติดตามก้าวสนามมาเลย
นี่คือข้าวอามหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ฝากติดตามตอนนี้กับก้าวตอนวางโดยพันได้
ข้าวอามรอยกาเวทอันหน่อยครับ <laughs> ข้าวอามหนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าข้าวอามรอยกาเวทหน่วยข้าวตั้งเวียนเลยมารออยู่ จากคลองคุดนะครับจากคลองคุด
โดยพันวางโดยกับเป็นเจ้าไฟว่าก้าเลยโดยพันวางกันอยู่ดีใจ
ข้าวตั้งเวียนมาเลยครับนี่คือลายจอมยุทธกับครั้งสุดท้ายชนะเมื่อเดือนธันวาคมกับชนะที่จังหวัดตรังนะครับ สนามเทศบาลนครตรังชนะอย่างสดรวยสดรู้เลยครับ ได้แชมเปี้ยนรุ่นกลางของจังหวัดตรัง รุ่นใหญ่ครับเรา ได้แชมป์รุ่นใหญ่ของจังหวัดตรัง
โดยพันวางโดยครับ
นี่คือลายจอมยุทธนายอำนวยก็วังครับ ค่อนข้างจะมาด้วยอารมณ์คึกคักสดใสเดียวครับ นี่คือกูเอกพิเศษกับประจำวันประจำรอบของสนาม โคปิกุลวัดไซครับ ระหว่างข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งกับลายจอมยุทธครับ ครับคนค่อนข้างจะมากดีแล้วครับสำหรับ ครับสำหรับ ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่หนึ่ง เป็นการจุดระหว่างลายจอมยุทธกับข้าวอามหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
อ๋อ
กรรมการเคลียร์ทั้งเวียนครับ ข้าวหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นรองนะครับ ลายจอมยุทธกับลายจอมยุทธจากเข้าวัง
ปากเดียว เออนั่นว่าผมผมคิดไปโรงพยาบาลเนาะ เออป่าเลยเลยก็อ้าวไม่ไหวต้องเราไปอะไร
ภาษาอะไรครับ เป็นไปตามกติกาวัวชน
เอากันเลยกันเลย ว่างกับไป
ยอดเจอยอดงานนี้สังเกตได้ดี ลายก็วังประสบการณ์จังหัวกระดูกกระแข้งปก <laughs> อายุว่าหลายปีเลย
โอ้ยอนเรื่องเงินไปมันใจยากอยู่เลย
ไอ้ข้าว่าจุบกันก่อน
อ่า อย่าหันหน้ามานี่ไรล่ะ
ลาย ลายโดนไอ้ลายโดน ไอ้ลายโดน
แม่กินข้าวไม่พ้นเดียวนะ
นี่ไอ้ลายโดน ไอ้ลายโดน
ว่ากินข้าวไม่พ้นเดียวครับ ว่า เอออยากดูบอกว่า
เกียรติช่องไม้ครับเกียรติช่องไม้ครับไปเกียรติก้อยไล่ พลาดแล้วสี่นาทีในต้องเวียนกับพลาดแล้วสี่นาที นี่ไอ้ข้าวเคี่ยวกันไปช่องดอกน้ำดอกไอ้ไล่ต้องไปล่างก่อน นี่ยังก็ไม่โดนเต็มเต็มข้างอีกต่างหากนี่ ไอ้ไล่อัดเข้าไป นี่ไอ้ข้าวจิ้มเข้าไป สุดตัวเดียว ไอ้ไล่เกี่ยวติดแล้ว
ไอ้ลูกนี่นะกูไอ้ไร ลูกนี่ผม
นี่ ไอ้ไล่พยายามทำ
ลูกกันแหละลูกกัน
ไอ้ข้าวไอ้ข้าวใจประโยชน์จี้เข้าไป ไอ้ข้าวใจประโยชน์ พลาดแล้วเจ็ดนาทีกับพลาดแล้วเจ็ดนาที นี่ประโยชน์
ไอ้นี่สู้หัวเลยไหม ไอ้ข้าวอ่อนว่าเลย
ลุดลุดไอ้ข้าวอัดเข้าไปไอ้ไล่โตไป ยอดเจอยอดเข้าอันนั้นเต่าข้า ไอ้ไล่ไอ้ไล่โดนเข้าไปไอ้ไล่โดนเข้าไป นี่ไอ้ไล่อัดเข้าไป ต้อยไปทางลักไอ้ไล่บอกว่าต้อยไปทางลักไม่ต้องโอ้ ไอ้ไล่จับก็สุดลงไปแล้วนี่ยังไม่สุด ลูกธนัดลูกอากินก็บอกของไอ้ไล่ก็ไอ้ไล่ก็วัง ไล่จอมยุทธ นี่ นี่ไอ้แดงลุน ไอ้แดงไอ้ก้าวอัดก็มาไอ้ก้าวอัดก็มา ไอ้ก้าวก็ว่า นี่ไอ้ก้าวจีก็ว่าไอ้ไล่พยายามทำไป ไอ้ไล่ก็โตตบน้อยลง ภายในสิบสามนาทีในจังเวียนกับสิบสามนาที นี่ไอ้ก้าวบงกระไซ ไอ้ก้าวบงกระไซ นี่ ไอ้ก้าวจีไปไอ้ไล่ดันมาไอ้ไล่ดันมา นี่ เชื่ออนาคตเชื่ออนาคต อนาคตจะลงรถโชดช่วงจะจะวันหรือว่าจะมืดมนตั้งเดียวก็รู้ <laughs> ตั้งเดียวจะรู้ ไอ้ไล่ไอ้ไล่ไปล่างโดนแควกอีกร่องที่ โดนไม่บ้านไหนหน้าวะ <laughs> แควกว่าตรงไอ้ไล่ดันไป นี่ไอ้ก้าวจีไป อนาคตอนาคตนักเดียวก็รู้แล้วว่าใครจะไปบรรลุเนาะ <laughs> สิบเก้านาทีผ่านแล้วครับสิบเก้านาทีผ่าน เอ้นี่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 ไอ้ก้าวโดนกด ก้าวโดนกด ไอ้ก้าวโตไอ้ก้าวโตประโยชน์ไอ้ก้าวโตประโยชน์ ข้าวไม่กลัวกับข้าวหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
กินมาละ
ไอ้ไอ้ไล่ดันมาไล่ดันมา ไอ้ก้าวตัวไป นี่ไอ้ก้าวเดินอัดไปบน นี่ไอ้ไล่มุดไป
เสียข้าวเสียหัว
ตลาดรุ่นตลาดรัวตลาดรุ่นตลาดรัวคือกักอีกแล้ว นี่
ไปไปแล้ว
ไอ้ไล่อัดไว้ นาทีนี้ไล่ยังเป็นควายได้เปรียบช่องนึงครับเป็นต่อช่องนึง นี่ ไอ้ข้าวพยายามใจตัวนำตั้งตัวยันไว้
มันจะได้ขาหน้านี่แหละกระดูกซ่า
หนุ่ยมันเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งกัน
กี่เลยแล้ว
กี่แต่หลักแหละ ไอ้ไล่มียังกี่แต่หลักเลย
แต่เรียกเลยไปครับผม
เจ้านายเจ้านายควายไล่กับเจ้านายควายไล่
เท่ต่อเท่ เท่ต่อเท่ ไปเดี๋ยวบอกว่าเรื่องพลาดเยันจะชอบเขาว่า
พูดที่อะไร
ฮะ เออ
นี่ มุนกัน ไอ้ข้าวจะไปไล่ได้เป็นเหลืองอะไรทีนี้แหละ ข้าวจะไปไล่ได้ ข้าวจะไปไล่ได้นี่เป็นเหลืองอะไรก็เป็นเหลือง ไอ้ข้าวจับได้แล้ว ข้าวจับได้ แยงร่องทันทีกับแยงร่องทันที ลดแล้วครับลดแล้ว ลดแล้วนี่ไอ้ก้าวไอ้ก้าวพยายามที่จะสู้กับ ผ่านแล้วยี่สิบห้านาทีในจังเวียนผ่านแล้วยี่สิบห้านาที นี่ไอ้ไล่อัดมา ไล่ดันมาไล่ดันมา
ไอ้คืนบอกว่ามากแล้ว
ใช่จ้ะ
ผ่านแล้วยี่สิบเจ็ดนาทีครับยี่สิบเจ็ดนาที นี่ ผ่านแล้วสามสิบนาทีกับในสังเวียนผ่านแล้วสามสิบนาที นี่เข้าไป ไอ้ลายพยายามกดไว้
หลังจะลาด
นี่ไอ้ลายดันไป
จอไปสมก็ไม่
ครับครับ
ไอ้ข้าวพยายามตานไว้ไอ้ข้าวตานไว้ไม่ไหว
เจมีไซมีไซ ตรงนี้
นี่พรไม่พร พรไม่พรไอ้ข้าวอย่างผมก็ไล่ไอ้ไล่การก็ไป ไล่กดไปไล่กดไป ไอ้ข้าวก็ยังตานไว้ นี่นี่กดไปไอ้ข้าวไอ้ข้าวตานไว้ไม่ไหว ข้าวอย่างตานไว้ไม่ไหว ข้าวอย่างตานไว้ นี่นี่นี่ไอ้ไล่ดันไป
ไม่โจ้เลยไม่โจ้เลยไม่โจ้เลย
นี่วัวจง วัวจง นี่หมุนกันหมุนกันไอ้ข้าวอัดเข้าไปไอ้ไล่ไอ้ไล่หมุนกันหมุนกัน นี่ไอ้ข้าวไอ้ไล่ไปลัง ไอ้ไล่ไปลัง ไปลังเบิดไปข้างหน้าไอ้ไล่ดันไป นี่ไอ้ไล่ดันไปไอ้ข้าวโตไปข้าวโตไปข้าวโตไป ไอ้ไล่ได้ยังวะหมุนกันหมุนกันนี่ไอ้ข้าวใช่มา ไอ้ไล่ก็พยายามต้านไว้นี่ ไอ้ข้าวจีเข้าไป ไอ้ข้าวไม่กลัวกับข้าวไม่กลัว ข้าวไม่กลัวข้าวจีมา ข้าวจีมา
ต้นนี้ อะไรก็เป็นตุ๊กตาอะไรได้
นี่ไอ้ไล่ดันไว้ไล่ดันไว้ ไอ้ข้าวโตไปไอ้ข้าวโตไป นี่ ไอ้ไล่ไปลัง ไอ้ไล่ไปลังไอ้ไล่ไปลังไอ้ไล่ไปลัง ไอ้ข้าวแควเข้าไป ไอ้ข้าวจีเข้าไป
มันปีช่วยนะทำดีนะได้ได้ไม่กล้าละ ไม่ฟ้าเลยได้
ไอ้ข้าวไปลัง ไอ้ข้าวไปไอ้ไล่ไปลังไอ้ไล่ไปลัง ไล่นาทีนี้ ไล่นาทีนี้ไปลัง ไอ้ข้าวเข้าไปแควก ข้าวจีน่าตลอด โดนแควกหน้าไล่ๆกลาง เป็นกูซุปเปอร์ควายคุณก็มาไล่ นี่ไอ้ข้าวเข้าไปแควก ไอ้ไล่ก็ไอ้ไล่ไม่ออกอาวุธเลย อยู่ที่เสมอข้าวนาทีนี้ครับ ให้ในไล่ต้อยครับ
ได้เหมือนกัน
ไอ้ไล่ไปลังครับนาทีนี้ ไอ้ไล่กับไปลัง ไอ้ไล่กับไอ้ไล่ไปลังประยศ ประยศ ไอ้ไล่ไปลัง นี่ไอ้ข้าวใส่เข้าไป นาทีนี้ครับไอ้ไล่ไม่อยากปะทะด้วยแล้ว นี่ไอ้ข้าวใส่เข้าไป ไอ้ข้าว
เข้าเร็ว
ไอ้ข้าวไปเองไม่บนกัน ไอ้ไล่ไม่เอาก็ไม่เอาไอ้ข้าวจีเข้าไป ไอ้ไล่ก็ไปไล่ตำดา ตำดาไม่ค่อยดี สุดยอดดีแล้วคนนี้สุดยอดกับที่สุดของที่สุดทีเดียว มันร้อยไม่รู้อธิบายครับหรือ ไอ้ไล่ครับ ไอ้ไล่ทำตาครับทำตา นาทีนี้ กับไอ้ไล่ก็อะไรก็ไล่ ไอ้ข้าวใจประโยชน์จีตลอด นาทีนี้ไอ้ข้าวกับไอ้ข้าวเป็นควายได้เปรียบทีมนึงนะครับ นี่ไอ้ไล่โดนเต็มเต็ม
ไปลอยก็ไปลอย ข้าไอ้เกี้ยว
ไปลังกับไปลัง
ไปเลยไปเลย ไปเลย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 
ไม่เล่นนะครับไม่เล่นแต่ก็ยังระวังตัวอยู่ นี่
ไปลอยต่อไปลอยต่อไปลอยต่อ
ไอ้ไล่ไม่โตไม่ตอมนะครับ นี่ไอ้เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
ดำมองแล้วมันลอยด
เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดยังใส่กันมาเลย นาทีที่สี่สิบสี่ ผ่านแล้วสี่สิบสี่นาที ไอ้ข้าวก็มาจี้จี้กดกด เพ่งบนกันแล้ว ไม่โตไม่โตไม่เดินหน้ากับควายลายไม่เดินหน้า ควายข้าวก็จีติดตลอดโดยที่ไม่ต้องเกียดไม่ต้องเคี้ยว ผ่านแล้วสี่สิบห้านาที สี่สิบห้านาทีกับสี่สิบห้านาทีผ่านแล้วครับ
มาดิเอ้ย
ไปลัง ไอ้ข้าวแควกกันไป ไอ้ข้าวอาปากเลยครับไอ้ข้าวอาปาก ไปลังอย่างเดียวครับ ไม่เกี่ยวใครนี่โดนทุ่งนาเลยครับโดนทุ่งนาแล้วทุ่งนาทุ่งกลางแหลนแหลนยางไม่แหลน ยังอยู่ครบตั้งตัวแล้วหัวใจ <laughs> นี่ ไอ้ลายว่าโดนเยอะเดี๋ยวนี้โดนเต็มเต็มกับเจมจากจังหวัดตรังลาชุดกับควายลาย สี่สิบแปดนาทีกับบ้าแล้วสี่สิบแปดนาที ปลายยอดมันนี่จีไปตีนั่นแหละครับ ที่หน้าโพกวัว หน้าโพกวัวนะ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองนาทีกับบ้าแล้วห้าสิบสองนาที ไปได้แล้ว <laughs> ไอ้ นี่นี่ ห้าสิบสี่นาทีกับห้าสิบสี่นาที
โกโม่ไก่
เก้าอามหนึ่งเก้าหนึ่งกับเก้าอามหนึ่งเก้าหนึ่งก็เป็นควายชนะครับห้าสิบสี่นาที ห้าสิบสี่นาทีกับเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นควายชนะครับ
ระเบิดในตัวกล้า